คอสตาซิมิคาสหลุดโผลิเวอร์พูลเหตุมีทีมสนใจดึงตัวร่วมทัพถาวร โดยแจ็คลัสบี้ คอสตาซิมิคาสไม่ได้เดินทางไปกับทีม ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับคริสตัลพาเลสในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์เนื่องจากมีความสนใจที่เพิ่มขึ้นในการย้ายทีมแบบถาวร ซิมิคาสไม่มีชื่ออยู่ในกลุ่มผู้เล่น ยี่สิบเอ็ด คน ที่เดินทางไปยังเวมบลีย์สำหรับศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์หลังจากที่แบ็กซ้ายรายนี้ พบว่าตัวเองเป็นตัวเลือกลำดับที่ สาม ในตำแหน่งของเขา มิลอสเคอร์เคสได้ลงเล่นแทนเขาใน สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เน่สล็อต ในขณะที่แอนดี้โรเบิร์ตสันรับหน้าที่เป็นตัวสำรอง ทั้งในตำแหน่งธรรมชาติของเขา และเป็นตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กลำดับที่ สาม This is Anfield เข้าใจว่าการหายไปของซิมิคาสเกิดขึ้นพร้อมกับความสนใจอย่างกว้างขวางในการย้ายทีม ซึ่งรวมถึงจาก Nottingham Forest ทีมในพรีเมียร์ลีก Forest ได้แจ้งความสนใจของพวกเขาให้ลิเวอร์พูลทราบแล้ว ในขณะที่ทีมอย่างลีดส์ บาเลนเซีย และลิลก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเขาเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลจะพิจารณาข้อเสนอแบบถาวรสำหรับนักเตะหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ของพวกเขา ซึ่งเพิ่งครบรอบ ห้า ปีกับสโมสรไปเมื่อวันอาทิตย์ ซิมิคาสพักอยู่ที่เมอร์ซี่ไซด์ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเดินทางไปยังลอนดอน โดยมีไรอันกราเฟนแบ็กที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยเช่นกัน เนื่องจากการกำเนิดของลูกสาวของเขา นักเตะชาวกรีกได้แชร์รูปภาพจากภายในยิม Four Corner Combat and Fitness ในฟาซาเคอรี่เมื่อเช้าวันอาทิตย์ ในขณะที่เขายังคงสร้างความฟิตของตนเองแยกจากทีม ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนมิถุนายน ซิมิคาสยอมรับว่ามีความเย้ายวนที่ได้เล่นมากขึ้นที่อื่น แต่เสริมว่าการลงเล่น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เกมที่ผมเล่นทุกปีในทุกรายการ มากกว่าการเล่น สี่สิบ เกมให้กับทีมอื่น และในลีกอื่น ที่นี่ผมอยู่บนบรอดเวย์ของวงการฟุตบอล ผมมีความสุขที่นี่ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ผมมีความสุขเสมอกับผู้เล่นที่ผมมีอยู่ข้างๆ และกับเสื้อที่ผมสวมใส่ มันยากมากที่จะไปถึงระดับนั้น การเล่น ยี่สิบเจ็ด เกมในหนึ่งฤดูกาลกับเสื้อของลิเวอร์พูล ถ้าคุณลองคิดดู ไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะได้เล่น ห้าสิบ เกม บางคนเล่น ห้าสิบ คนอื่นเล่น สิบ บางคนเล่น ห้า ผมคิดว่า ยี่สิบเจ็ด เกมที่ผมเล่นโดยเฉลี่ยในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา เป็นตัวเลขที่ดี แน่นอนว่าผมอยากจะได้เล่นมากกว่านี้ แต่จากนั้นมาในลีกนี้กับทีมนี้ ผมก็มีความสุขเสมอ และผมก็ทุ่มเทเต็มที่ ดังนั้นจึงโอเคกับเกมที่ผมได้เล่น
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ